สวัสดีครับสมาชิกช่องกูรูยูไนเต็ดวันนี้อยู่กับผมเจดคอนเฟิร์มเหมือนเดิมครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับผมจะเลือกเอาคู่ที่ใช่คู่ที่น่าเชียร์มาคอนเฟิร์มกันครับพร้อมกับเหล่าบรรดากูรูเป็น3ประสานกูรูในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับดังนั้นถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับเอาไปถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับเกมที่ผมเลือกมาครับไปที่เวลา 2:00 ตรงครับฟุตบอลลาลีกาสเปนเรอัลเบติสอันดับ3จะเปิดบ้านเจอกับอลาเบสอันดับ18เบติสมีอยู่34แต้มเกมล่าสุดในลีกบุกไปเสมอราโยบาเยกาโนมา1-1นะครับล่าสุดลงเล่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับในฟุตบอลโกปาเดเรเกมที่ต้องมาเตะกันต่อครับปรากฏว่าเปิดบ้านชนะเซบีย่าทีมแกร่งไป 2-1 สภาพทีมตัวหลักเหมือนเดิมนะครับวิลเลียมคาร์บันโยคุมตรงกลางครับแนวรุกนำโดยนาบิลเฟกีเซคิโอกาดาเลสข้างหน้าเป็นบอค่าอีเกเซียสครับฝั่งของอลาเบสเนี่ยมีอยู่17แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแอตเลติกบิลเบา 0-0 นะครับมีมานูกาเซียครับคู่หน้าจะเป็นโคเซลูเล่นกับมิเกลเลอดาฟวนเต้นะครับเกมแรกที่เจอกันเบติสบุกชนะ 1-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมพยกให้เบติสเหนือกว่าพอสมควรนะครับถือว่าไปเบติสเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องร่างกายแน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่งจะลงเล่นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับเซบีย่าในขณะที่อาลาเบสเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ฟอร์มแย่ครับไม่ชนะใครมา8นัดติดในลาลีกาอย่างไรก็ตามครับผมดูแล้วเกมแบบนี้คือเบติสเหนือกว่าแน่ครับแต่ว่าจะมายิง2ลูกผมว่ายากครับในเกมแบบนี้เต็มที่ชนะประตูเดียวดังนั้นวัดใจอาราเบสนะครับผมมองว่ามีมุมเสมอได้หรือเต็มที่ก็แพ้แค่ประตูเดียวไม่เสียหายคอนเฟิร์มครับไปที่ทีมเยือนอาราเบสในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนกูรูยูไนเต็ดทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ในที่เด็ดเจ๊ดำนั่นเองนะครับก็อย่าลืมครับเจอกันแบบนี้ทุกวันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรา3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับวันนี้พาไปดูที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ดึกเลย ตี 3 ตรงนะครับอันดับ9ครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านที่ Amex Stadium พบอันดับ3เชลซีนะครับไบรตันชนะ3เสมอ2ไม่แพ้ใครจาก5เกมหลังสุดฟอร์มร้อนแรงเหมือนกันนะส่วนเชลซีของโทมัสทูเคิลชนะ3เสมอ1แพ้1จาก5เกมหลังสุดนะครับและ head to head สูสีมาก5เกมล่าสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยเชลซีชนะไบรตันได้แค่นัดเดียวและเสมอกันไปถึง4เกมเลยนะก็เรียกว่าสูสีมากทั้งฟอร์มหลังทั้งการเจอกันโดยตรงนะครับตัวผู้เล่นครับไบรตันวันนี้นะครับอดัมเว็บสเตอร์นะแนวรับนะตรงกลางใช้ยาคุบโมเดอร์นะครับและศูนย์หน้าตัวรุกอย่างนิวโมเปนะส่วนเชลซีครับมีอันโตโนรูดิเกอร์จอร์จินโยและคายฮาเวสนำทีมนะคู่นี้เชลซีบุกไปบังคับชนะ1ประตูแฟนๆจะเฮได้1แขน2ประตูขึ้นไปเฮกันลั่นๆสีดำดูแล้วโอกาสเสมอสูงมากคู่นี้ต่อให้ไบรตันชื่อชั้นจะดูแย่กว่าเชลซีแต่เล่นกันเจอกันเมื่อไหร่ที่ไหนก็ตามเนี่ยโอกาสแบ่งแต้มมีสูงเลยนะครับดีไม่ดีเล่นในบ้านแบบนี้เชลซีเป๋ๆมาอาจจะหงายท้องได้เช่นเดียวกันเพราะนั้นวันนี้ที่เด็ดเจ๊ดำมองเจ้าถิ่นนะครับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน ก็ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับและติดตามเราได้นะ3ประสานกูรูยูไนเต็ดในทุกช่องทางเลยฝากไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่กับทีเด็ดเจ๊ดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับชาวกูรูยูไนเต็ดทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมกับต้าพาเฮผมจะไม่พาคุณเดินเซแน่นอนกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเน้นๆวันละ1คู่นะครับพูดคุยกันตรงนี้ทุกวันครับตัวนี้1คู่ในเรื่องมาจากอิตาลีนะครับเป็นบอลโคปาอิตาเลียรอบ8ทีมสุดท้ายนะฮะตี 3ครับเราไปดูยูเวนตุสครับทีมอันดับ5ในลีกนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางซามโดเรียทีมอันดับ15เดี๋ยวคนนี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นยูเวนตุสเอาชนะ3-2นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับยูเวนตุสเนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่มีแพ้ใครเลยนะครับเกมล่าสุดเอาชนะอูดิเนเซ่มาเบาๆ2-0ครับส่วนทางซามโดเรียเสมอ2แพ้3ครับดูไม่ได้ครับเกมล่าสุดแพ้กับทางโตริโนมา2-1ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับวันนี้ยูเวนตุสเนี่ยข้างหลังจะมีทางเลโอนาร์โดโบนุชชีครับตรงกลางเฟเดริโกเบนาเดสคีและหน้าเป้าจะเป็นทางมอยเซ่คีนครับส่วนทางซามโดเรียข้างหลังจะมีทางอันเดรียคอนติครับตรงกลางโทมัสรินคอนและหน้าเป้าจะเป็นทางมาโนโลแกบเบียดินีครับก็ต้องบอกว่ายูเวนตุสดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็แล้วก็วันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยมีแม้จะมีการปรับทีมกันนิดหน่อยนะแต่ผมมองว่าไม่ออมมือให้ซามโดเรียแน่นอนเพราะซามโดเรียเนี่ยกำลังตกต่ำกำลัง ห่วยหนักมากนะครับต้องบอกอย่างนั้นแพ้มา3เกมติดๆแล้วพวกเขาไม่ชนะใครมา5เกมแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้ววันนี้ถ้ายูเวนตุสเล่นได้ตามมาตรฐานตัวเองไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าซามโดเรียตอนนี้สู้ยูเวนตุสไม่ได้ครับยูเวนตุสน่าจะเปิดบ้านเอาชนะซามโดเรียไปสบายๆในท้ายที่สุด2-0ครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตข้อมูลอะไรกันเนี่ยก็เชิญตรงนี้เลยนะครับกูรูยูไนเต็ดรับรองว่ามีพวกเรา3ประสานนะฮะคอยให้ข้อมูลกับคุณทุกวันครับตรงนี้ครับ แล้ววันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ